ไม่มีปัญหาแต่คุณจะไปแซะเขาไปว่าเขาเนี่ย มันหลายๆครั้งเขาเนี่ยมันสะสมนะ ใช่ไหม คนเราตีทีละนิดทีละหน่อยเนี่ย มันก็มีการมีอารมณ์ขึ้นมาคนเรามันมีอารมณ์อยู่แล้ว เอฟ ซี เออไปว่าเขาบ่อยๆบ่อยๆเขาก็ทนไม่ไหวเนี่ย เขาต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเขาเองเขาก็เก็บไว้นะไม่ใช่ไม่เก็บนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปลงบันทึกไว้หลายๆครั้งนะหลายครั้งมาก ลงบันทึกเดี๋ยวก็ลงบันทึกลงบันทึกไว้ แต่สุดท้ายเป็นไง เขาก็ทนไม่ไหวนะเขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว มันมันมันไม่ได้แล้วเขาว่างั้นมันไม่ได้แล้วมันมันเกินแล้วเขาก็เลยต้องดำเนินการตามกระบวนการนะครับ เออ นั่นแหละนะครับ ได้เลยพักผ่อนไปนะครับแบงค์พักผ่อนไป พักผ่อนไปเถอะ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี ดูเอาเองแล้วครับ เอฟ ซี นะคนเราทำผิดนะครับ ถ้าเขายังไม่นึกถึงว่าเขาทำผิด นะบางคนเขาก็บอกว่า เออกับ อ่าเปลี่ยนอารมณ์ได้เสี้ยววินาทีเนี่ย อันนี้แอดก็เห็นหลายคนแล้วนะครับ เอ่อคุณเรนูสวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอืม นะ พูดง่ายๆว่าเขาเห็นอารมณ์แล้วอยู่ๆก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอารมณ์จากร้องไห้เป็นหัวเราะอย่างเงี้ย คนแบบนี้นะอันตรายที่สุดเพราะว่าเขาเปลี่ยนอารมณ์ได้เร็วมากไอ้พี่ <laughs> อยู่ๆก็ดีใจดูๆก็ร้องไห้ดูๆก็นะ คือ คนเรามันไม่น่าจะเปลี่ยนอ่าอารมณ์ได้เร็วขนาดนั้นถ้าไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพ นะ ไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพมันจะเปลี่ยนไม่ได้เร็วขนาดนั้นแต่นี่โอ้โหยิ่งกว่ามืออาชีพอีก ยังไม่เห็นนะครับแม่เมื่อกี้แอดก็นะ ไม่ได้ดูแต่ว่าคงยังไม่เห็นว่าเขาดำเนินการต่อไปหรือยังไงนะเออ อารมณ์แปรปรวนเหรอนั่นน่ะสินะครับ ดูด่านให้ค่าขอบคุณมากครับคุณเรนูนะครับขอบคุณมากๆคุณนิตยานะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่า นี่แหละนะครับ เอฟ ซี อารมณ์แบบนี้นะครับเราถามว่าเราจะคบได้ไหมล่ะมันมันไม่ได้อยู่แล้ว เอฟ ซี แอดบอกได้เลยไม่ได้อยู่แล้ว คนเราคนเราจะอยู่จะอะไรกันก็แต่นะครับ แต่มันก็ต้องดูดูที่ ดูที่ความอ่าความประพฤตินั่นแหละดูที่การกระทำความประพฤติของเขาอะ เพราะบางครั้งเนี่ย ไม่ใช่ว่าช่างใหญ่เขา เขาไม่เขาไม่เขาไม่โกรธนะเขาไม่พอใจนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เขาเฉยๆเนี่ย เขาไม่พูดเนี่ยไม่ว่าจิตใจเขาจะแฮปปี้ไปกับตรงนี้ด้วยเท่าไหร่นะ เออแต่เขาก็ยังไม่ได้ทำอะไร เออเขาไม่อยากจะไปตอบโต้ไม่อยากจะให้ค่า จริงๆไม่อยากจะให้ค่าไม่อยากตอบโต้เพราะอะไร เออเพราะว่ามัน มันมันอะไรอะ คือภาระไอ้การงานหน้าที่เขามันเยอะแยะมากมายนะครับ เออ เขารอรับบริจาคจาก เอฟ ซี ใครใครโอ้ยตายแล้วใครจะมาช่วยเหลือ นะพี่อ้อยใครจะมาช่วยเหลือ อากาศดีนะครับพี่แดงก็ใช่ครับผมอากาศก็โอเคอยู่นะที่นี่ อากาศก็โอเคอยู่ ใครก็จะมาให้ความช่วยเหลือนะครับมันไม่มีหรอกใครก็จะมาให้ความช่วยเหลือเรื่องนี้นะครับแอดบอกได้เลย เออ เพราะว่าเขาเห็นการกระทำแล้วไงแต่ก่อนเนี่ยใช่อยู่นะแต่ก่อนเนี่ยใช่ไม่ไม่ไม่ปฏิเสธนะครับ อ่าแต่ก่อนเนี่ยไม่เถียงนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้ว เขาดูที่การกระทำดูพฤติกรรมดูการอ่าการกระทำของเขาอะไร มามันเป็นเป็นกำหนดเป็นทิศทางกำหนดให้เขาต้องเปลี่ยนไป เอฟ ซี ก็เปลี่ยนใจนะ ย้ายออกมา ออกมาแบบเงียบๆก็เยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะออกมาแบบไม่ได้พูดอะไรเลยเฉยๆก็ ก็ถอยออกมา ไม่อยากจะไปช่วยเหลือไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวเพราะอะไรเพราะการกระทำของเขาทั้งนั้น อืมมันมันทำให้เห็นไง มันต้องคิดไปเองอยู่แล้วคือ เอฟ ซี เขาดูออก ใช่ไหมล่ะดูออกว่าทำแบบนี้ ทำแบบนี้คืออะไรนะครับทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไงอย่างเงี้ย คนเราเนี่ยไม่ใช่หูหนวกตาบอดนะ เอฟ ซี จะดมมองคนไม่ออกใช่ไหม แอดว่า เอฟ ซี ของเราเนี่ย ไม่ใช่อายุน้อยๆนะแต่ละคนเป็น เอฟ ซี ไม่ใช่วัยรุ่นอายุสิบสาม สิบสี่ สิบห้าวัยรุ่นอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ไม่ใช่ครับวุฒิภาวะทั้งนั้น <laughs> เออผ่านประสบการณ์ร้อนหนาวมาเยอะแยะมากมายนะอืม ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบอย่างเงี้ยมีหมดนะ ระดับนี้คือผ่านประสบการณ์มาแล้วเขาจะดูคนไม่ออกล่ะ เออใครเป็นใครเขาดูระยะยิ่งเวลามันเนิ่นนานไปเนี่ยนะครับ มันก็ยิ่งเห็น เออ ใช่ครับผม เขาไม่ได้กระเตื้องขึ้นนะ แต่คนดูเขาก็น้อยลงแต่เขาก็ไม่ได้มีความกระเตื้องเพราะอะไรก็ปากของเขานั่นแหละ มันเป็นปากเขา เขาพาให้อะไรอ่ะพาให้ลูกนอกไส้เขาซวยไปด้วย เพราะว่าทำอะไรเนี่ยพูดง่ายว่า ลูกลูกนอกไส้เขาทำอะไรในนิทานเรื่องนี้นะเขาทำอะไรเนี่ยเขาไม่เคยออกมาตำหนิติติง ลูกเขาเลย มีแต่ส่งเสริมมีแต่ถูกทำดีแล้วทำถูกแล้ว เออทำดีแล้วทำถูกแล้วทำถูกทุกอย่าง ไม่ไม่ได้ผิดอะไร เนี่ยมันมันมีการส่งเสริมกันอยู่ตลอดแล้วถ้าคนเรารักกันจริงๆเนี่ยเขาต้องตำหนิ อันไหนที่มันไม่ควรไม่ถูกทำไม่ทำไม่ถูกเนี่ยเขาต้องออกมาตำหนิติเตือนตักเตือนกันบ้างนั่นคือคนเขารักกันจริงๆ แต่นี่เขาไม่เลย ส่งเสริมกันอีกต่างหากแล้วสุดท้ายก็โดนนะครับ เออสุดท้ายก็มีความมันเป็นความผิดเนี่ย พอเราคิดว่าเอ้ยมันที่เขาทำอยู่นี่มันถูก เออมันถูกตลอดพอถูกมากๆเขาก็เหลิงเขาก็ทำใหญ่ทำใหญ่คราวนี้มันเกิดความผิดเข้าระบบผิดไปเลย พอผิดไป พอเข้าข้อคนอื่นเขาก็ร้องเรียนเอา นั่นแหละคือสาเหตุนะ เอฟ ซี อยู่ไปก็มีแต่พัง บอกได้เลย ไม่ไม่ไม่แล้วไม่แล้ว <laughs> เขาแยกคนละกลุ่มแล้ว <laughs> เขาแยกแล้วเขาแยกแล้วเขาอยู่คนละกลุ่มละยายนะครับ เออเขาเขาไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วเพราะว่า คนที่เขาเคย เป็นฝั่งเดียวกันน่ะตอนนี้เขาออกอ่ะพูดง่ายๆว่า อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย น้อยมากอ่ะ คนที่ยุ่งเกี่ยวกับเขาเนี่ยโดนโดนเรื่องราวตลอดโดนแรงปะทะนะครับโดนแรงเค้นจาก จากในโซเชียลเยอะมาก บอกได้เลย เอฟ ซี สังเกตเอาแล้วกันแอดไม่อยากจะพูดนะ ให้ เอฟ ซี ดูว่าใครที่ไปยุ่งเกี่ยวเขาหรือไปเป็นอ่ามี มีความสัมพันธ์กันนะครับ แล้วเขาก็จะโดน คอยมีคนคอยจับจ้องว่าการกระทำนั้นผิดถูกยังไง แล้วแต่ละคนก็จะมีความเดือดร้อนไปด้วยกันเดือดร้อนเรื่องนู่นนี่นั่น แล้วบางคนก็ถูกใส่ความให้มีความผิดคือยัดเยียดความผิดให้กัน เขาก็อยู่ไม่ได้ไง ทั้งนั้นที่เข้านี่ให้ใจเวลาเขามาอยู่เขาก็ให้ใจเต็มที่เพราะเป็นคนพื้นที่เดียวกันถูกไหมเป็นคนละแวกเดียวกันเขาก็ให้ใจเวลามาช่วยเหลือกันนู่นนี่นั่นช่วยเหลือกันเขาก็ให้ใจแต่สุดท้ายเขาก็โดนอ่าหักหลังนะโดนการกระทำโดนยุแยงโดนแย่ แล้วก็โดนใส่ร้ายใส่ความ หาเรื่องราวมาให้เขาเขาก็หนี สุดท้ายเขาก็หนีออกมาเขาก็ออก ตอนนี้แทบไม่เหลือใคร <laughs> นับคนเนี่ยแทบได้ได้เลยล่ะนับได้เลยมันมีไม่กี่คนแล้วน้อยมากถ้าอยู่ในนี้นะอยู่ในนี้แต่ข้างนอกเนี่ยแอดไม่รู้ว่ามีมากน้อยแค่ไหนแหละ แต่ดูเอาเองแล้วกันสังเกตดูเอาเองแล้วกันว่า มีแต่จะมาหาผลประโยชน์ไม่ได้มีความจริงใจนะคนรอบนอกวงแหวนนะเขาเข้ามาจริงอยู่เข้ามาเพื่อเอาผลประโยชน์ เขาไม่ได้มีความจริงใจให้นะ แอดบอกได้เลย ถ้ามาแล้วไม่มีผลประโยชน์เขาก็ไม่มา เออไม่มา แค่นั้นแหละ คนที่เข้ามา ก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี นะแอดบอกได้เลยนะเออ ใครจบ ใครจบ เอ้า ใครล่ะก็อยู่ต่างประเทศไงในนิทานเรื่องนี้ไงโดนนะครับโดนเขาร้องเรียนแล้วนะครับนะแล้วก็คน อ่าที่อยู่ประเทศเดียวกันด้วยร้องเรียนก็คือเขาปล่อยให้ อ่าปล่อยให้พูดปล่อยให้อะไรไปเขาก็ให้โอกาสนะ เออ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแล้ว ไม่ถึง มีน้อยมากคือ คนในหมู่บ้านนี่เขาไม่ได้พูดคุยด้วยนะ เขาไม่ได้คุยด้วยนะ เอฟ ซี นะอยู่ในนี้เขาไม่ได้คุยด้วยนะ อืมต่างคนต่างทำมากินเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่คุยเลยมีคุยอยู่แค่ไม่กี่คนคนสองคนด้วยซ้ำไปน้อยมาก คนสองสามคนนี่แหละไม่ได้เยอะกว่านี้แน่นอน ไม่เยอะกว่านี้ แล้วแต่ละคนก็ท่าทางท่าทางจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เออคืนคบกันไปก็มีแต่ประเด็นนะมีแต่ปัญหา มีแต่ประเด็นมีแต่ปัญหา เออ ถ้าอยู่ถ้าอยู่ตามลำพังจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเกาะกลุ่มกันเมื่อไหร่นะมีประเด็นมีปัญหาตลอดแล้วก็ลองดูกันแล้วกัน ลองดูแต่เขาจะอยู่ด้วยกันนานแค่ไหนถ้าเป็นแบบนี้ เออถึงเกาะกลุ่มทำกิจกรรมร่วมกันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็มีแต่ประเด็นสร้างแต่ปัญหา เออทุกคนในโซเชียลเข้ามาลุม อ่าต่อว่าลุมตำหนิติติงนะครับ ก็จะโดนกันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าอยู่ไม่สนใจนะครับถ้าแยกออกมาเนี่ยเขาก็จะปลอดภัย อ่าสังเกตไหมเขาจะปลอดภัยเขาจะไม่ได้มีใครไปตำหนิติติงเขาเขาอยู่ของเขาถ้าเขาอยู่เขามอแม่เนี่ยเขาไม่มีใครไปยุ่งเลย แต่ถ้าเข้ามาร่วมด้วยเมื่อไหร่มีปัญหาเมื่อนั้น เออไอ้ก็งงเหมือนกันนะ ทำไมชอบสร้างประเด็น เออทำไมต้องชอบสร้างประเด็นก็งงๆอยู่ พอร่วมกันทีไรทำกิจกรรมร่วมกันทีไรโดดโดด พอโดดโดดปุ๊บเนี่ย เอฟ ซี คนเราก็ก็อาจจะฟุ้งซ่านนะอาจจะคิดมาก คิดมากเพราะอะไรไอ้หากูไม่เหลือใครแล้ว อย่าว่าแต่ญาติพี่น้องเลยเพื่อนฝูงก็ไม่มีแล้วไม่ต้องถามนะ เอฟ ซี อยู่ลำบาก ใครจะอยู่คนเดียวในโลกนี้ได้ถามหน่อยไม่อยู่ไม่ได้หรอก แม้แต่ เอฟ ซี ก็ยังน้อยลง เอฟ ซี แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยแต่ก่อนให้การสนับสนุนเดี๋ยวนี้ก็ถอย ไม่ค่อยให้นะไม่ค่อยขายของก็ลำบาก เออ จะไปเรียกร้องอะไร เพราะว่าการกระทำของตัวเองไง ถ้าตัวเองดีตัวเองสร้างคุณงามความดีสิ ใช่ไหมทำให้มันเป็นเห็นเป็นรูปมาทำสิอันนี้เขาจะเชื่อแต่นี่มองหาเป็นรูปธรรมไม่มีเลย เออเป็นมีแต่นามธรรม เออนามธรรมก็น้อยมากที่จะพูดถึง นะครับ นะรูปธรรมไม่ต้องถามเลยนะครับไม่ต้องถามเลยไม่มีเห็นมีเลยมีไหมกิจกรรมไม่มี แล้วใครจะไปน่าเชื่อถือ นะมีแต่ประเด็นมีแต่ประเด็นเด็ดๆทั้งนั้นที่ขึ้นมา เออ เขาจะมุดมุดไปคุยกับคนนู้นมุดไปคุยกับคนนี้มุดไปคอมเมนต์กับคนนู้นถ้าคนเขาดีๆเนี่ยเขาไม่ทำแบบนั้น เอฟ ซี จริงไหมคนดีๆเขาไม่ทำหรอก เขาจะไปทำทำไม ทำก็มันจะเรื่องราวก็จะเข้ากับหาตัวเองไงแล้ว เอฟ ซี เขาคอยดูอยู่คอยดูอยู่ว่า อ่าคุณทำอะไรคุณแก้ไขคุณทำอะไร เอ่อสิ่งสิ่งบางสิ่งก็ไม่น่าเปิดเผยคุณก็ดันไปเปิดเผยดันไปให้สังคมเขารู้ เออสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ดันไปเปิดเผยซะไปทำโชว์มั่งอะไรบ้าง นะ มันก็กลายเป็น กลายเป็นฆ่าตัวเองนี่แหละนะครับฆ่าตัวเองเนี่ยโดยโดยที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ เออแต่พอรู้แล้วมันก็แก้ไม่ได้แล้วว่ามันทำผ่านไปแล้วไง นะทำผ่านไปแล้วก็มันก็มีแต่ความเสียหายความผิด เข้านะครับหนุ่มอ่าอะไรนะชัยนาทนะดาวอังคารก็มีปัญหากันอยู่แล้วนะเขาก็จะร้องเรียนกันอยู่แล้วนะ เออแต่ก่อนนี้อาจจะมี something wrong กันนะครับแต่ปัจจุบันไม่ใช่ไม่ใช่แล้วคนละอย่างเลย เอฟ ซี คนละเรื่องนะตอนนี้ก็มีการ แฝะกันมีการ จะเล่นงานกันอยู่นั่นนะร้องเรียนกันจะ จากมิตรนะครับ เอฟ ซี ตอนแรกเราคิดว่า ฝั่งตรงข้ามเขาเคยพูดให้เราว่าผลักมิตรให้เป็นศัตรู แต่เดี๋ยวนี้คนฝั่งนู้นเขาโดนบ้างแล้ว เขาโดนคำพูดแบบนี้บ้างแล้วว่า พยายามผลักมิตรให้เป็นศัตรู มันเพราะการกระทำของตัวเองหรือเปล่า